ภารกิจไปซ่อนฮวกครับผมวันนี้ นี่ครับ กำลังเดินทางไปซ่อนฮวกครับนี่ครับพิกัดหมายเดิมนะครับ วันนี้ บ่อหน้าโรงเรียนนะครับตอนนี้ ไปกับพ่อนะครับ วันนี้ พ่อเข้าไปแล้วตอนนี้ <laughs> เป็นแหล่งเรียนรู้เป็นแหล่งหากินครับตอนนี้ ไปครับผู้ชม หาซ่อนฮวกกันครับ นี่เจอสาวนักเรียนนะครับ น้องกำลังเรียนกันอยู่นะครับผมเราหากินครับผม ครับมาถึงแล้วนะครับ ผมหมายเดิมนะครับ วันนี้ แหล่งที่เคยหมาน คราวที่แล้วครับผมนี่ครับ เป็นบึงหน้าโรงเรียนคำหมกครับ ไม่ลึกนะครับ พี่น้อง บ่อนี้ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ครับผม อ่ะน้อย นี่ มาอีกแล้วครับผม บาดเดี๋ยวครบไปแล้วบ่ ฮะ นี่พี่น้อง
ปู
ปู
กบ
กบนี่มีหมด
ไปแล้ว ไปแล้ว
เออนี่ครับ มีแต่เดียวพี่น้องเลย อันนี้อยู่เอ่ะเก็บ เอาบอกกระปูเขา เก่ง ลูกเพื่อพัน กระปาดบ่ เขียดคำ ลูกเขียดขาคำนะครับ ปล่อยครับที่เหลือปล่อยครับพี่น้อง <laughs> ยาเบอร์มากินเลยเกด แค่มีไหลกันมันเนาะ